ฮัลโหลทุกคน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมมาค่ะ มาร์กไม่ว่างอ่ะ วันนี้ก็เลยมากับไอ้แมวแล้วก็น้อง เอฟ ซี อีกสองคนน่ารัก นี่แล้วตอนนี้ทุกคน ใบยิงคนตุยด้วย <laughs> โอ้ยแล้วมึงใครเนี่ยนนบอท <laughs> โอ้ขอโทษไม่ได้ตั้งใจเองอ่ะ เราทุกคนดูตอนนี้ดูดิ เลือดพี่ใบลดแล้วน้องๆน่ารักก็มาตั้งกองไฟให้ด้วย แกคือแบบน่ารัก ไปค่ะ แล้วตอนเนี้ยไอ้แมวก็พาเราแว้น ตัดมาอีกทีมาอยู่ตรงที่เขาบูกัน ส่วนใบก็นั่งรออยู่ในรถไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำอะไรเลยไม่ได้จับโทรศัพท์หรือเปล่า เราแกดูดิ น้องมาตั้ง ice wall ให้อีกแล้วอะแกน้องน่ารักเขาเป็นห่วงฉันด้วยเขากลัวฉันตุย ไอ้แมวบอกว่ากลัวเป็นภาระมากกว่า ดูมันพูดนะ เนี่ยแล้วตอนนี้อยู่ๆใบก็โดนยิงแล้วแกดูอู้ทั้งสองคนวิ่งมาเพื่อที่จะฉุบใบอะ <laughs> ว่าแต่แมวมึงอยู่ไหนวะฮะ คือมึงไปอยู่ไหนทำไมมึงไม่ดูแลพี่มึง เออแกแล้วตอนเมื่อกี้ <laughs> น้องล้มใบอากาศจะไปชุบแต่ใบเผลอกดขึ้นรถเฉยเลยไงแล้วใบก็ตุยอีกรอบ <laughs> ใดๆคือไอ้แมวก็คือไม่ได้สนใจพี่สาวตัวเองเลยจ้า หายหัวไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน ต้องให้น้อง เอฟ ซี สองคนมาปกป้องพี่ใบอะใดๆคือน้องเล่นเก่งกันมาก ยังไงก็ต้องขอบคุณซีกับโกโก้นะที่คอยปกป้องพี่ใบ ส่วนไอ้แมวรอมาร์กมาก่อนกูฟ้องมาร์กแน่
มามาพูดอะไร
โอ้ทุกคนพี่ใบนั่งพากย์เสียงลืมไปว่าออยู่ข้างๆ ขอโทษหม่าม่าไม่ได้ตั้งใจพูดคำหยาบค่ะ ขอโทษนะ
เอวกับคีอะไร
ฮะ ทุกคนไอโอถามแมวไก่คืออะไร อ๋อหมายถึงไอ้แมวไก่นี่เอง